เด็กชายนพล จันทเสโน มาจากโรงเรียนมสวสาธิตปทุมวันครับ ประทับใจที่ว่าได้มาดูการใช้ชีวิตของคนนิวซีแลนด์แล้วก็ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ที่นี่โดยเฉพาะอาหารทะเลควรได้ชิมนะครับ ว่าสดมาก สถานที่ท่องเที่ยวก็มีตั้งหลายสถานที่เช่นเมาท์อีเดนจะได้มาดูสถานที่สวยๆของนิวซีแลนด์
Okay.
ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ friendly มากครับ แล้วก็แบบต้อนยินดีต้อนรับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามายันวันสุดท้ายนะครับ
แล้วชอบโรงเรียนนี้ไหมครับ
ชอบครับก็ชอบ
แล้วอยู่บ้าน host เป็นไงครับ
ก็ก็ host เขาเป็นคน friendly ต้อนรับต้อนรับดีแล้วก็ flexible ถ้ามีโอกาสได้มาก็แนะนำให้มาและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ